มหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดพิษณุโลก ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก พาณิชย์จัดมหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดพิษณุโลก นำสินค้าอุปโภคบริโภค 10 หมวดกว่า 1,000 รายการ ลดสูงสุด 60% และยังมีสินค้าไฮไลท์ ทั้งไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ สินค้าจากจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา มาจำหน่ายให้พี่น้องประชาชน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ และเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้า และเชื่อมโยงสินค้าจากผู้ประกอบการจังหวัดพิษณุโลก รวมทั้งส่งเสริมเพิ่มมูลค่าสินค้าชายแดน โดยรวมสินค้าจากผู้ประกอบการ นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และได้รับเกียรติจากนายจิราวุฒิ สุวรรณอาจ รองอธิบดีกรมการค้าภายในเข้าร่วมพิธีเปิดงานในครั้งนี้ โดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการจัดงาน เพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายภารกิจของกระทรวงพาณิชย์ในระยะสั้นและระยะยาว โดยได้มอบ 7 นโยบายสำคัญ ภายใต้แนวทาง Quick Big Win ที่มุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางเศรษฐกิจโดยเร็ว พร้อมสร้างรากฐานที่มั่นคงและยั่งยืน ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียง มาเลือกซื้อสินค้าในโครงการนี้ ซึ่งเป็นสินค้าคุณภาพและราคาประหยัด ที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้เลือกสรรมาให้ท่าน ทั้งสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ ของกินของใช้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน
ต้องเรียนว่าจากสถานการณ์นะครับการสู้รบชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยก็ส่งผลกระทบนะครับกับผู้ประกอบการกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้เรื่องการค้านะครับในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะซบเซา ซึ่งส่งผลกระทบไปในระดับรากหญ้านะครับ ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้เล็งเห็นถึงปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการนะครับ รวมไปถึงนะครับพี่น้องประชาชนในฐานะที่ในช่วงขณะนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับ จึงได้จัดรายการธงฟ้าชายแดนนะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการชายแดน และก็ผู้ประกอบการในพื้นที่ให้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยังเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจซึ่งฝืดเคืองในช่วงนี้นะครับ จึงได้จัดทำโครงการธงฟ้าชายแดนขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ต้องเรียนว่าโครงการนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เกิดการหมุนเวียนนะครับของเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดและในภูมิภาคได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ได้มาเลือกหาจับจ่ายสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ซึ่งมีราคาถูกกว่าท้องตลาดอย่างชัดเจน รวมไปถึงสินค้าที่เป็นไฮไลท์เนี่ยตอนนี้มีพี่น้องประชาชนเข้ามา ต้องบอกว่าต่อแถวเป็นจำนวนมาก อันนี้จะสามารถที่จะลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างมาก บรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องเศรษฐกิจในช่วงปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้มาจับจ่ายใช้สอยในงานธงฟ้าชายแดนบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกครับ